กราบสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวสารดีๆจะมาบอกทุกคนนะคะ
ไม่ฟังนะเอา
อะไรนะคะ
เครื่องบินไปไว้
ได้ค่ะ
เอาปืนใหญ่ไปไว้ตอนแรกยังไม่เปิดเผยลาดยางแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะสี่จังหวัดภาคอีสาน
ราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ้า อะไรนะคุณพี่
แตกไปหมดแล้วฮะเขมรแตกพ่ายไปหมดแล้วฮะหนองคายก็แก้ๆลงไป
โอ้ คอร์สนี้ไม่แพงจ้า มันมีอยู่ในกลุ่มแล้วเราแค่สอนเพิ่มเติมจ้า
แตกพ่ายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยจะเปิดแนวรบใหม่อย่างนั้นเหรอที่บอล
โอเคนะคะ ราคานี้ไม่แพงมากเลยนะคะ
ภาพตอนแรกที่ มีโต๊ะข่าวที่เราบอกเห็นทหารจีนนะไทย
และดาวโจนส์ของวันนี้เราก็มีให้ดูนะคะ
พวกปืนระเบิดปืนกลอะไรต่างๆแต่ไปตอนนั้นเราก็คิดว่าอ๋อสงสัยคงจะเห่อมั้ง
อะไรนะคะเจาะตัวไหนเหรอคะ เจาะตัวนี้ ได้เลยจ้า
แต่สุดท้ายแล้วกองทัพไทยบอกว่ามีจริงและกำลังขนเครื่องบินสองหนึ่งมาจริง
และถ้าใครอยากสั่งซื้อปีเสียก็สั่งซื้อได้นะคะคุณพี
แล้วพอเมียนสองหนึ่ง่มาเราก็ระเบิดฮะเราก็ระเบิดรถเมล์สองหนึ่งฮะระเบิดพัง
โห ราคาเท่าไหร่เหรอคะ ราคาอยู่ที่สอง
หัวจรวด
หนึ่งร้อย
ตึกคาสิโนที่แตกไป
ยี่สิบเก้าบาทนะ
คุณผู้ชมจำตึกดังจากที่หนึ่งได้ไหม
จัดส่งฟรีค่ะ อะไรนะคะลูกค้า
คุณผู้ชมชั้นบน
โอเคค่ะ
เอาปืนระเบิดไป
ราคานี้ไม่แพงนะคะ
ออกมาแค่ปากกระบอกปืน และยิงข้ามฝั่งมาฝั่งไทย
โอเคถ้าอยากเข้าทักมาที่ ไอดี
สิ่งที่เราเห็นคือกองทัพไทยเห็นกองกำลังบูรพาเห็นสั่งอพยพคนตั้งแต่เมื่อวานเพราะมีสายข่าวว่านะ
ไลน์ตามนี้เลยนะคะคุณพี่ ไปก่อนนะดูนะคะดาวโจนส์วันนี้
เขมรจะเปิดฉาก
วันนี้ตื่นตัวสวยไหมคะ
สุดท้ายแล้วประสาน